ได้อาจารย์ศิลาปู่ศิลามา
เออ
เพราะว่าข่อยติ๊กเข้าไปเอาในเฟซในอิหยังของเขาเรียน เขาไปกรอบไว้แล้วล่ะ
เอ้าเจ้าไปซื้อทางเขาซั่นบ่
เออ
ข้อยละว่า
บ่ได้เอานำตุข่อย
บ่แหละเนาะ
เป็นเหรียญบ่
เออ
โอ้
เหนือดวงรุ่นเหนือดวง
ดีของปลอมเท่าใด
ข้อยละว่าเจ้าน้ำเจ๊แดง
มันเท่าใดบ่ข่อยก็ลืม
เท่าใด ใจดูมาเบิ่งดู
อยู่ในเฮือนพูน
ทางเรือนก็มาเบิ่งดู
เขาแม่นอย่างดีเดี๋ยวค่อยคาดขึ้นไป
เท่าใดบูชาเท่าใด
หลายเติบอยู่เดะ
พอพันอยู่บ่น้อ
บ่ต้องบ่ฮอดพันรุ่นเหนือดวงมันเป็นคือทองแดง
บ่
มันเป็นอันหยังทองแดง
เอาได้มาแต่โดนแล้วบ่
นี่ละงวดที่อันสองก็ถืองวดเลขสองงวดเนี่ย
อืม
เอาคือถือมาสามงวดแล้ว
เออก็สิสามก็สิไล่แต่สามพุ่นละมา เออได้มาน่ะ
ตั้งแต่36
เออแต่บ่ให้เจ้าเออแต่ให้เจ้าเบิ่ง
แต่ 03แล้วซื้อ 603มันออก503บัดนี้แล้วก็มาอัน736มาออก336บัดนี้งวดนี้เด้
เจ้า คือบ่น้ำเจ๊แดง
736 836 936มาออกอัน336
มาแล้วตามอัญเชิญ
เงึดบ่
มาค่ะมา
เพราะว่า ข่อยเอาข่อยหาเฮ็ดของข่อยเอาเองดอกคันข่อยคิดอยากได้
เออเออ
เฮ็ดแล้วก็ขอนำเพิ่นบ่ นี่โต๊ะอยู่นี่ข้างใน
รุ่นเหนือรุ่นเหนือดวงเด้ของข่อย
เอาค่ะถอดรองเท้า
อืมบ่
เออ
ป้
รุ่นเหนือดวง
เหนือดวง
าเจ้าคือบ่น้ำเจ๊แดงยังสิบ่
บ่เขาบ่เห็น
อันนี้เบี้ยแก้
บ่เห็นของเพิ่น
มันมีแต่เบี้ยแก้กับล็อกเก็ตเด้อนะ
บ่
บ่เห็นจักนำ
โอ้
เป็นก็ถูกมาเมื่อวานทั้งล่างทั้งบน
รุ่นเหนือดวง
อืมเห็นมัน
ดีอยู่
ถูกเท่าใดถามก่อนอย่าฟ้าวไป
เอ้า
ถูกเท่าใด
มันก็ยังว่าเทื่อละ10ตัวเพิ่นจะไปเว้าได้ดอก
บ่ซื้อหลายใช่ไหมบ่
ซื้อหน่อยเนาะซื้อหน่อยก็ถือซ้ำนั่นล่ะ
อ๋อ 41ก็คือบ่ซื้อ
ยังว่าเลขล่างบ่ได้ว่าบนข่อยยังว่าวิ่งล่าง4บ่4ล่างบ่ต้องกลับ
เราก็ซื้อบ่กลับเด้41 46
ก็ซื้อแค่นั้นเด้บ่ได้ไปกลับมันออกกลับก็บ่ได้
47กับ43ข่อยกาทิ่มเหลือสองตัว46กับ41แต่บัดข่อยก็บ่ซื้อ 41
ยังว่าอั่น บ่ให้กลับเลย
เออ
ข้างบนก็คือยังว่า51 52 71 72ข่อยก็บ่ขึ้นบ่ลง
อืม
ข่อยก็บ่กลับพร้อมอีก เฮ็ดจั่งใดซั่น
เนาะเราซื้อเลขอะไรซื้อเลขบ่กลับ
บ่กลับจักเทื่อ
บ่กลับบ่บนบ่ล่างพร้อม
เออคันว่าล่างก็ล่างบนก็บนโลด
จั่งซั้นถูกตลอด
ถือกันถือไปโลดว่าติ
เออ
ถือกระถือกไหลาย
จั่งซี้ข่อยก็ซื้อจั่งซี้ล่ะบ่หลายเทื่อละ10ตัวคันข่อย มักซื้อหลายเบิดเงินคือเงินเพิ่น
งวดหนึ่งถูกนำเลาเฮ
ข่อยสิ
เลาบ่ถูกเพราะว่าเลาบ่บนบ่
ได้หลายล้าน
รวม
ล่าง
เราบ่กลับเราบ่เราบนบวกล่าง
เออได้ เออได้หลายล้านเงินมันข่อยซื้อคือเรานี่เบิดเงินเทื่อละบาทนั่น
เออแม่น ซื้อถือทุกงวด
สามงวดนี่เขาบ่ต่ำกว่าเงินล้าน
เอา
อืม
นี่แต่ที่ไรมานี่คันมันซื้อคือจั่งเราเด้
ซื้อคือจังเจ๊แดงแล้วว่าบ่เป็นล้าน
เออต่อไปนี้ล่ะสิซื้อนำเฮ็ดให้มันถูก
ล่าง
โอ้ย
คันเพิ่นมักล่างใส่บุญเลยเฮา
บ่แล้วอย่าสู่มาซื้อนำข่อยก็บ่รู้จักเลข
ข้อย
ไผสิไปรู้มันก็ออกตามสูตรมันซื่อๆเนาะยายเนาะ
เออ
สูตรมันเฮ็ดถูก
มันเข้าสูตรแล้วมันเข้าสูตรแล้ว
เออสูตรมันถูกมันก็ถูก
ล่างเป็นล่างในบนเป็นบนเด้
อันละ
เออสูตรมันถูกก็ถูกบ่ถูกก็แล้ว
ของเรา แล้วก็บ่กลับอีกด้วย
สมัย 71เราซื้อ
เฮ้ย
เอองวดนี้กัน
71ออก 17
เฮ็ดไว้แล้วนี่
ไว้แล้วบ่
เลขล่างแต่ว่าสิจ่อให้ตัวเดียว
เอางวดนี้
บ่ทันได้บอกดอกสิซื้อซะก่อน
เอาพอก็แน่นี่
โอ้ยก็บอกโลดเป็นหยัง
บ่
มันสิอั้น
ข้อยก็สิซื้อคือกันบ่
มันสิอั้นเด้
เออ
อั้นดอก
บอกเจ๊แดงแน่
บ่
บ่อั้นดอก
เราซื้อไว้
ซื้อซะก่อนมื้ออื่นก็สิบอกซื้อนำบักโจ้กันมื้อแลง
โอ้ยนี่แหละคลิปนี้ละ
บ่
คลิปนี้ละ
สิซื้อกัน
ให้เพิ่นปังๆแน่หยัง
เอากระซิบกระซิบบอก
บ่ปกติ
มึงดูสิ ซื้อซะก่อนมันสิดังว่าซั่น โอ้ย
คันเจ้าสัมภาษณ์แล้วมันสิดังมันสิอั้น
เออ
แต่ว่าบ่บอกก็บ่บอกได้น่ะ
บ่อั้นดอก โอ้ยคลิปนี้ก็สิไว้ถ้าลงมื้ออื่นพู้นแหล้วซั่น
อ่ะกระซิบกระซิบ เออ
เออคลิปนี้ไว้ลงมื้ออื่น
แต่ว่าบ่บอกก็บ่บอก
หรือสิลงโลดอะ เอาแย้มแหน่ตัวใดตัวเดียว
ที่มานบ่มานยายกลม
เนี่ย
ลอตเตอรี่เราก็ได้คู่หนึงพุ่นเด้
เบ้
ปาด
สองตัวล่าง
เพิ่นน่ะ
มันก็สิสี่ใบพุ่นเด้
เอาเบียร์มากินแน่
ปา ด
ฮะ
เอาเบียร์มากินแน่เจ๊สยา
ได้คู่หนึ่งเออ คู่หนึ่งก็ได้สอง 4,000
เอาเบียร์มากินแน่
บ่แล้วเนาะ
ฮะ
มันกันใบหนึงมันสิได้มันเป็นสองใบ
ใบหนึ่งได้ 2,000
เออ
เออสองใบก็ได้4,000
4,000
เออ
โอ้
ได้พอได้ใส่ขึ้นอยู่เด้
เงินเนาะ
เอ้ย เพิ่นคือหมานแท้
มานแล้วนะ
เราอย่ามองไว้แน่
เอาตัวเดียวเอ้า
อย่ามองไว้
บ่บอกเพราะสองตัวก็ได้
บ่ โอ้ย
ไม่เห็น
ตัวเดียว
ตัวเดียวเขาบ่บอกแต่ว่าสิเป็นนายเทียบแล้ว
มันบ่ได้เบิ่ง ตรงนี้อยู่แถวนี้เนาะ
จังสันมื้ออื่นให้เด้อ
ลืมเอาขวดน้ำมื้ออื่นเขาเอา
ขวด
ลืม
จังสันมื้ออื่นให้
น้ำเอาบอกให้ข่อยได้ยินนำเนี่ยก็บ่ได้ยามข่อยมา
มื้ออื่นเอาตารางหรือทั้งบนทั้งล่าง
ว่าเอาตาราง
เอาตาบ้านก็
บนบ่ได้เคลียร์
เอาตาล่างก็พอแล้วเฮา
ไปซื้อลอตเตอรี่เนาะ
เออ
เคลียร์อันบน แล้วป่านนั้นเคลียร์คักแล้วว่าหาหนึ่งมันจะออกสี่หนึ่งอยู่
โอ้ย
เจ้าบ่ขึ้นบนล่ะเลขเล่าข้อยสิมาให้เบิ่ง
เสียวเสียวใบเดียวเนาะตัวเดียวเนาะ
อือ เลขเล่าสิเอามาให้เบิ่ง
ละ
เคลียร์จน
ละ
เฮ็ดจนบ่มันหน่อย
ข่อย สมัยข่อยขายเลขข่อยเคยถือน้ำเพิ่นตามมือนี่เด้อ เราขึ้นตะบน17 เออ
เจ้าซื้อน้ำบักโจ้แม่น
แม่น
71ข่อยลงล่างบัด
บ่
เออ
ข่อยไปเซกแล้วข่อยลงล่างตัว
เลขเล่านี่ถือนะ
กันเลขมันเข้ามันเข้าเด้
จักโตละเจ๊แดง
นี่ เลาก็ให้51 52 71 72บน
อืม
แต่บ่รู้41นั่นน่ะ
มึงดู
ข้อยบอกว่า47ตัดทิ้ง 43 43นี่ก็ตัดทิ้ง
อืม
อืม
เบิ่งดู
เอา 41กับ46มึงดู
หน่อยๆหนึ่ง
คันแม่นเฮาเนาะ ซื้อบนซื้อล่าง
แล้วก็บ่กลับ
อืมคือเลขแล้วมันมากลับดอกมันตัว
ถ้าแม่นเจ๊แดง บ่ซื้อเลขอาจารย์อื่นว่าเอาเลขเล่านี่
เรียบร้อย
สามงวดได้เป็นล้าน
เงินแสนนี่ ได้เป็นล้านคือความเราเว้าอีหลีล่ะ
แม่นี่ดีล่ะ เจ๊แดงถือ
474 นะ
ตรงๆนี่ทั้งล่างทั้งบนเลย เอานี้บ่เบิด
ได้แต่เลขล่างเฮาก็ซื้อบนนำเฮาก็กลับตัวนำ
เนาะ บ่
เซียนไชยาโอ้ย
คันเพิ่นมักล่างมันมักออกบน
ไอ้ลงคลิปไอ้เล่าอยู่บ่
ลง
โอ้ยเนาะ
สรุปก็สรุปก็ลงคลิปเลาพร้อม
บ่
อืม
ผู้มักก็จั่งซื้อน่ะเนาะบ่มักก็บ่ซื้อ
อืม
แม่นแม่นเออ
คือเฮานี่ล่ะ อันนี้มักนำอาจารย์ไอติมซื่อเดะเลาอาจารย์ไอติมได้มา
อาจารย์นั่นเด้ที่เจ้าเว้าอาจารย์ไชยาอาจารย์นั่นแหมอาจารย์อิหยังก็อาจารย์
เลาสี่ เออ อาจารย์แมวบ่อาจารย์แมวบ่
แมว เออเจ้าเว้า
เอออาจารย์แมวอาจารย์ไอติม
เว้าได้ อืม6 4 6อีหยังว่ากลับไปกลับมานั่น
463 บัดนี้เออบัดนี้
4 6 3
เลขอาจารย์ไอติมฟันธง4เนาะ
อืม
อาจารย์แมวเพิ่นก็ให้43 เออ643
อืม
เออมันถือ
อืม
เออ
ตัว643เนาะ
แม่น
อืม
บัดนี้ก็มากลับเอา
อืม
มัน
เราก็เล่นหกประตู
อาจารย์แมวมันตรงกัน42 43 45ก็ซื้อเบิดเดะ45ก็ซื้อบัดนี้มาเบิ่งอั่นเซียนไชยา46
อืม อืม
เออมันตรงกับเซียนอาจารย์แมว463กับ364อิหยังกลับกันจั่งซี้นะ
อืม
สี่หามันออกยากกับพาซื้อว่าซั่นเด้อ
เออ
45บ่ออกผู้ใดมัก 45
45ก็ซื้อเป็นแสนคือกันเดะ
อืม
45ข้อยบ่มักเด้เลขตัวนี้45กับ 3 กับ 13
เลขมันมาหาแหมข้อยว่าน่ะ
อืม
เลขมาหาบัดเที่ยมันอั่น อัน เข้า เพราะว่าเลขอาจารย์ไอติมมาสี่ฟันธง เออเลขเซียนไชยาก็มา46ก็เลยซื้อขึ้น
อุ๋งอิ๋งยังบอก42ไปออก41 เอ้ย
เออ อุ๋งอิ๋งออก 42เนาะพลาดแต้มเดียว
บ่ เอาเขาคือว่าอันแม่น้ำหนึ่งถือบอกถือบอกว่านี่
เลาก็บอกอิหยังฮึ
จักแล้วข้อยก็บ่ได้ฟัง
ถือได้ยินเขาเจ้าเว้าอยู่อันหลายอยู่ว่าแม่น้ำหนึ่ง
41บ่ 41 ได้ยินอยู่คือกัน
อีนกน้อยมันเว้าอยู่อืม
ฟังแล้วมันก็ลืม
บ่ได้ฟังแหมบ่ได้ฟังแม่น้ำหนึ่ง
ฟังแล้วก็ลืม
ออกของแม่น้ำหนึ่งอีหลีน้อยนกน้อยว่าสิ
เขาว่าเขากำลังจะมีโชค
อืม
เพราะว่าเขาตั้งท้องข้อยก็คิดอยู่เดะ
เอามันเอาผัวใหม่แล้วติ
แต่ว่าก็โอ๊ เอาแล้วกำลังตั้งท้อง
บ่
โอ๊ยงวดหน้าเอาใหม่เดี๋ยวรอมื้ออื่น เอาไปซื้อลอตเตอรี่ออกพอดีล่ะ
ตัวใดก็เพิ่นบอกเมื่อกี้
บ่ได้บอกเด้อตัวเดียวก็ยังบ่บอก
เพิ่นบ่ได้บอกเด้อ
บ่
มื้ออื่นเพิ่นว่าให้ซื้อซะก่อนเพิ่นว่า
<laughs> มื้ออื่นสิให้ดอกว่าซั้นเดะมื้ออื่นมาใหม่เจ้าจองลอตเตอรี่ไอ้แตนไว้เลย
บ่ เพราะว่าเพิ่นบอกเจ้าเมื่อกี้นี่
<laughs>
บ่ได้บอก
ว่าบ่บอกก็บ่บอกตัว
เอ้ย FC ว่า บ่ต้องไปเอาไสดอกซื้อนำแต่เซียนไชยานะซั้น
อืม
เลขมัน
มันก็แม่นล่ะมันน้อยโตอืม
อืม
เนาะอีกหน่อยหนึง
ไปว่าเจ๊แดงถ้าซื้อนั่น
โอ้ย
เบิดเป็นนั่นเออได้เป็นล้าน
ละ คันบาบายแต่ละงวดสองงวดบัดนี้
เนาะซื้อซุงวดคันมันถูกเที่ยหนึ่งล่ะ
สามงวดซ้อนแล้วนี่เนาะ
บัดบ่คันแม่น สีแดงถือบ่ได้เป็นล้านคือว่า
คันแม่นถูกนำเลาแต่งวดแรกก็สิเชื่อมั่นแฮ่งสิเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นงวดละ500,000งวดละ400,000ได้เป็นล้านสามงวดนี่
อืม
ก้อมถือบ่ก้อม
บ่
ถือแต่เพ่ง
แม่น้องคำแพงถูกบนถูกล่าง
โอ้ ถือบ่
41 46
41 46เลขแกรูดหลักสี่ ถือทั้งบนทั้งล่าง
เออ อาจารย์ไอติมให้มาเด้4 น่ะ
อืม อืม
เพราะว่าอยู่ในไลน์ในกลุ่มเลขอาจารย์ไอติม ก็เลยเชื่อมั่นว่าคันบ่มา4นี่สิหมด
เลขลาวอั่นมีคนถือบ่เลขลาว
เออ เออเลขลาวอาจารย์แมวนี่แต่แม่นเขาเจ้าสิรวย
ออก 70บ่
มื้อนี้ตัวเลขลาว
รัฐบาลเขาเจ้าก็สิรวยเด้ เลขอาจารย์แมวน่ะ
อืม
ปู่ขาวให้ว่าซั่น เอาท่านผู้ชมมื้ออื่นรอมื้ออื่นสั่งซื้อครีม สายตาเอานั่นแคลเซียมเฮามาแล้ว
ตามมาแล้ว
แคลเซียมมาแล้ว
เก็บเสียงหน่อย
บ่ทันโอนเงินให้เพิ่นเอาแค่นี้ล่ะท่านผู้ชมรอมื้ออื่นเด้อค่ะเด้อ